ประนมหัตถ์นมัสการ ประสานเนื้อกล่าว ไหว้พระไหว้เจ้า เป็นมงคลชัย ไหว้พระอินทร์พระพรหม พระยม พระกาฬไหว้อิศวร เนื้ออาจบนไกรลาสสิงขร ไหว้นารายณ์สี่กร ที่ท่านเป็นใหญ่ ไหว้ฤาษีโคดมโลก ประนมไหว้ทั่วคุณพระฤาษีตาวัว ฤาษีตาไฟ พระฤาษีกไลยโกฏที่รุ่งโรจน์เรืองเวท ไหว้ครูพระพิฆเนศ พระพิฆเนย โคปราช สวาทโคอาจ สวาททั้งคนนากาศ โคอัคราสอนไทย ไหว้พระภูมิเจ้าเทแม่ธรณี เจ้าทางไหว้แม่ย่านาง ที่ในป่าใหญ่ ไหว้แม่โพสพ แม่ธรณี แม่คงคา แม่อัคคี แม่พระพายไหว้